Right guys, welcome back to ZnookerWorld LIVE in UDONTHANI, right? One of the province, one of my stop, and this is where I came to visit like my cousins and my friends over here. And I am here right now at the Flowers Garden, Suan Bank Benjamat. So that's the name of the person who owned it here. And soon we will get a chance to talk to him. His name is Bank and Shompu, right? While we're waiting, so just take you along. I don't know how many square meters they have flower here, and it's literally from my eyes, I could say like there's more than like 200 people here at the moment, and it is now like 3 p.m. in the afternoon of the 12th of November. Looks pretty cool, eh? I am now at the flowers garden. To be honest, I literally like turned the car back into town, but I saw like a lot of cars coming in, so I just drive in, and now we're here at the beautiful flowers garden. It took about like 30 minutes driving out of town from downtown to get here. And I believe this is just like some of them, not all of them is blossom at the moment. And I have asked around, and it is owned by one family.
And I keen to know the owner so I can interview them about on this flower. And I know like the daughter of the owner, her name is Shompu, right? น้องชมพู่ใช่ไหมครับ อ๋อ แล้วคุณแม่น้องชมพู่ใช่ไหมครับ สวัสดีครับ ผมสนุกเกอร์นะครับ ทำ English Channel ที่จะแบบเชิญชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทย แล้วก็อันนี้ก็เป็นไร่หนึ่งที่ผมขับผ่านแล้วเห็นรถเข้ามาเยอะจังก็เลยอยากจะขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ ถ้าจะรบกวนขอสักคนหนึ่งพาผมเดินดูดอกไม้แล้วก็พูดถึงพันธุ์ดอกไม้อย่างเงี้ย พอจะได้ไหม
ต้องเป็นแฟนแบงค์แล้วค่ะ
ได้
แบงค์แล้วค่ะ
ได้ครับผมรบกวนได้ไหมครับ โอเค So I'm inviting her to be a guest on my fame, and she said that would be her boyfriend. Yes. So to be honest, this is the first time I'm here, and this is the first time I'm talking to them. And right there in the house is a cafe where they serve all the drinks and snack, I believe, which we will check out later. Hey buddy, what's your name? ชื่อน้องอะไรครับ
น้องดราก้อนครับ
น้องดราก้อน น้องดราก้อนเป็นลูกใครเอ่ย
ลูกพ่อแบงค์ครับ
Oh, this is Dragon, and he is the son of the owner of this farm. He's the son of Mr. Bank, which we will soon see him in a bit. Dragon ครับ
ครับผม
Dragon กี่ขวบแล้วครับ
4 เดือนครับ
Only 4 months. Look at him, how cute. Oh. Alright guys, welcome back to ZnookerWorld, and we are here now still in UDONTHANI, and this is the owner of this place. It's called Suan Bank Benjamin, which is a flower cafe owned by this guy, this gentleman right here. น้องแบงค์นะครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมพี่สนุกเกอร์นะครับ
ครับ
วันนี้ขออนุญาตมารบกวนเวลาแป๊บหนึ่งอยากให้น้องแบงค์พาชมสวนสักครู่นะครับ
ยินดีครับ
เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้รู้จักสวนแบงค์กันมากขึ้นเนาะ
ยินดีเลยครับ ยินดีครับ
โอเค Alright, we are back ครับแบงค์พร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับ
วันนี้พี่สนุกเกอร์รบกวนพาชมสวนแบงค์หน่อยนะครับ
ยินดีครับ
ว่ามีอะไรบ้าง โอเคครับผม
ไป
เริ่มจากตรงไหนดีฮะ
มุมนี้ก่อนก็ได้ครับ
มุมนี้ก่อนเลยนะครับผม
ที่เห็นข้างหน้านี้นะครับ
สีม่วง
ก็จะเป็น มาการเรต
ครับ
มาการเรตตัวนี้จะมีสองสี
ฮะ
จะมีสี ม่วงและก็สีชมพู
ครับ
แต่ว่าด้านบนจะเป็นสีม่วงล้วนๆ แล้วก็สีขาวครับ สีขาวจะเป็นคัตเตอร์
ฮะ So Margaret flower โอเค
ฝั่งนี้ yeah
ครับ ก็คืออันนี้เป็นดอกไม้ที่ในไทยเราปลูกกันมานานนมอยู่แล้วป่ะครับ
ปลูกได้ครับ ปลูกได้ ครับปลูกมานานแล้วครับ
อ๋อ แบงค์เดินนำนะครับ ครับ
ถัดมาก็จะเป็นคัตเตอร์ แต่ว่าเราจะทำเป็นให้มันมีตลอดทั้งปี เราจะปลูกให้เป็นชุด
ฮะ
เป็นชุด เป็นชุด เป็นรุ่นไป สมมติว่าชุดนี้บานเต็มที่
ครับผม
ชุดนี้ก็จะขึ้นมาบานรองรับ สมมติว่าชุดนี้โรยชุดนี้ก็บานเต็มที่เลย
อืม ครับผม
เห็นไหมพี่ ชุดนี้กำลังขึ้นแล้ว
ก็คือเหมือนเป็นเกษตรหมุนเวียน
ใช่ครับ
ที่ทำให้แบงค์แบบมีรายได้ได้ตลอดทั้งปี
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วอันนี้ถามหน่อยว่าสวนแบงค์นี่คือปลูกตัดไปขายด้วยหรือว่าปลูกโชว์อย่างเดียว
แต่ก่อน
ครับ
ก่อนหน้านี้นี่ ผมเพิ่งเปิดได้ประมาณแค่เดือนเดียว
เดือนเดียว
ตอนนี้เดือนเดียว
อ๋อ
คือแต่ก่อนเราเป็นเกษตรกรที่ปลูกดอกไม้ขายอยู่แล้ว
ครับ
ขายตัดต้นตัดดอกขายอยู่แล้ว
ฮะ
แล้วทีนี้ก็เกิดปัญหาวิกฤตโควิด
ครับผม
ดอกไม้ขายไม่ได้
อืม ไม่มีคนซื้อเนาะไม่มีใครออกบ้าน
ไม่มีคนซื้อมันทำแปรรูปยากมันไม่ใช่ของกิน
ครับ ฮะ
มันไม่ใช่ของกินแล้วก็ เราก็เกิดการว่า เราจะทำยังไงให้มันเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้มันเพิ่มรายได้
ครับ
ก็เลยคิดว่าเรา
เพิ่มมูลค่าให้เขาฮะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็เลยว่าจะทำร้านกาแฟเล็กๆทำร้านกาแฟเล็กๆ
ครับ
แล้วว่าจะ ขายไปด้วย ให้คนดูดอกไม้ไปด้วยอย่างเงี้ยครับ
ฮะ
ตอนนี้คือมันเกินคาดที่เราคิดไว้
ฮะ
ผลตอบรับมันดีดีเกินคาด
โอ้ขนลุกเลย
ตอนนี้ ใช่ครับคือ
ครับ
ตั้งความจริงแล้วตั้งใจที่จะขายแบบ40-50 แก้วต่อวัน
ครับ
ก็ขายดอกไม้ด้วย
เป็นไงฮะ วันแรกกี่แก้วครับ
โอ้
นับไม่ถ้วน
นับก็สุดยอดครับ คือเรา
ชงกันไม่ทันเลย
ใช่ครับ
แล้วนี่วันนี้แบงค์มาทำอะไรครับเนี่ยทำไมแต่งตัวแบบนี้ฮะ
คือ ทำทุกหน้าที่
ทำทุกหน้าที่
ตั้งแต่
<laughs>
เก็บบัตรโบกรถจัดรถโบกรถออกเก็บ
ฮะ
แก้ว รับออเดอร์ คือ
เอากันไม่ทันอย่างเงี้ย
ที่ไหนใช่ที่ไหนที่เขาต้องการ คือผมต้องไปช่วยสมมติว่าข้างในวอมา
ครับ อื ม ฮะ
ต้องการความช่วยเหลือเราก็จะเข้าไปเคลียร์พื้นที่สมมติว่าลูกค้าไม่มีโต๊ะไม่มีที่ว่าง
ครับ
คือเขาทิ้งแบบแก้วเกอร์ที่เขาวางแล้วลูกค้าไม่กล้านั่งเราก็ต้องเคลียร์ออกให้เขานั่งได้
ก็ต้องไปเก็บ อืม วันที่เปิดวันที่เท่าไหร่ครับจำได้ไหมเดินไปเรื่อยๆได้แล้ว
เปิดวันที่10
ครับ 10 เดือน
10 เดือน 10
10 เดือน 10 10 ตุลา
ครับ เปิดแล้วก็ ก็แรกๆเปิดเฉพาะคาเฟ่เพราะว่าดอกไม้เรายังไม่บาน
ครับ
ดอกไม้เรามาเพิ่งมาเปิดน่าจะบานวันที่20 21นี่แหละจำไม่แน่ใจครับ
อืม ฮะ
จำไม่ได้เพราะว่าดอกไม้เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดน่า
ตอนนั้นยังเขียวๆอยู่เฉย
ใช่ครับเพิ่งเปิดได้2-3อาทิตย์ดอกไม้
ๆฮะ
เปิดสวนนะเปิดสวนเก็บตังค์นะ
ฮะ
เพราะว่า ที่เราเก็บตังค์เพราะเราไม่ตัดขาย
ครับ
รายได้เราก็ต้องมาจาก
อา ก็เอามาดูแลดอกไม้
ใช่คือคนงานพนักงานเราต้องมาเราไม่มีรายได้จากการตัดดอกแล้วตอนนี้
โอ้แล้วลูกค้าเก่าเราล่ะครับที่เคยได้ดอกไม้จากเรา
ก็จะมีแยกอีกสวนหนึ่ง
อา
คือเราจะใช่ครับเราจะทำอีกสวนหนึ่งไว้รองรับเพื่อไม่ได้ทิ้งลูกค้าที่
ที่ทำมัน เราเคยส่งให้ประจำ
ครับแต่ว่าก็จะลดปริมาณลงเพราะว่า
ครับ
เราก็จะ
ฮะ
ดอกไม้ก็จะอยู่ที่ จุดแปลงนี้ด้วย
มาร์กาเร็ตข้ามมาเป็นคลัสเตอร์แล้วแปลงถัดมาเป็นอะไรนะครับ
ครับ คอสมอส
อะไรนะครับ
คอสมอส
คอสมอส
ครับ
อืมผมไม่ค่อยรู้จักดอกไม้
ครับคอสมอสคือภาษาไทยก็จะเป็นดาวกระจาย
<chuckles> ข้างหลังผมรู้ดอกทานตะวัน อา
ภาษาอังกฤษก็คอสมอสข้างหลังก็
คอสมอส
ทุ่งทานตะวัน sunflower ใช่ครับ
Sunflower อืมโอเคครับผม รับได้ครับรับได้
โอเคขออนุญาตครับ
ชิลๆเลยรายการของเรา
สวัสดีครับ ครับ
So he literally like doing everything in the farm. So being the owner,
อะไรนะครับ
sometimes he need to clean up the table in the cafe as well. And his cafe just opened recently, like 10th of 10.
โอ้
So 10 October,
ไป
just last month. So it's been only a month now, and the feedback is like
แค่
super surprised him.
มางาน อะไรที่
He didn't expect like to have this many of customer,
อ๋อที่งานศพนี่เหรอพี่ โอ้ครับครับครับ
but it's turned out to be like he has more than 100 people a day, and literally he could not find enough labor to make coffee on time.
ครับ
So in a minute we will get to see the cafe and see like huge line waiting.
โอ้ตอนนี้ที่ ผมเปิดแหล่ง ท่องเที่ยวครับมันเป็นแบบ ดอกไม้แบบเทล่าแล้วครับ
So the service is kind of like slow because they don't have enough people to service.
ตอนนี้ ใช่ครับใช่ครับ
That's what happened. Back in the day, he also told me like
ถ้าตัดไปแล้วเขาไม่มีแบบดอกไม้ให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปอะครับ
he used to grow the flowers and just chop it and then send to the market
โอเคเดี๋ยวผม
like around Thailand.
ให้ครับหา ให้ครับผม
But since COVID, like nobody needs flowers, so they didn't have
ครับพี่ ใกล้งาน พี่ก็เข้าไป สวนหนึ่งนะสวน
like income.
ตาแล้วก็สวน กรนะครับเขาก็
So he was thinking with his family, what could he do?
เปิดเหมือนกัน
So he turned out to be like, yeah, let's open some
ครับ ตาแล้วก็สิทธิกรนะครับ
cafe. And
ใน
he planned to open this cafe and plan to have like to serve a coffee like 50 max a day.
ใช่ครับในหมู่บ้านนี้หมดเลยครับ
But now it's uncountable
ครับใช่ครับ
service. Pretty good.
ครับ
And the entrance of this park is about 40 baht.
Per adult, per one customer, and the kids is free. โอเค come back ครับ เมื่อกี้ sunflower ละแล้วสีม่วงเมื่อกี้นี่คือ
คอสมอส
คอสมอสเหมือนกัน สีม่วงตรงนี้นะครับ
สีม่วงก็คือ
มาร์กาเร็ตเหมือนเดิม
มักกะเล็ตเหมือนกันคือเราทำเป็นอีกทุ่งหนึ่งสมมติว่าทุ่งนี้เห็นไหมใกล้โรยแล้วพี่เนี่ย
rotate
ครับ
take turn ไปให้มัน
ครับเนี่ย โรยเสร็จปุ๊บชุดนี้ก็ขึ้นรับเลย
ครับ
สีขาวด้านล่างใช่ไหมโรยเสร็จปุ๊บชุดนี้ขึ้นรับ
ฮะ ก็คือปล่อยให้มันร่วงไป
ครับใช่ครับปล่อยเลย
ตามธรรมชาติ
คือปล่อยให้มัน
ขาวๆฝั่งนู้นนะฮะ คืออะไรครับ
คัตเตอร์เหมือนกันครับอันนี้คัตเตอร์
ขาวๆ คลัสเตอร์เหมือนกัน
ครับจะเป็นชุดก่อนตัวนี้
แล้วตรงนั้นคือเบญจมาศ
ไม่ดาวเรือง
ดาวเรือง
ครับดาวเรือง
แล้วดอกเบญจมาศ
นี่ด้านหลัง
โอเค
เบญจมาศคือข้อจำกัดมันคือมันชอบฤดูหนาวคือเราจะปลูกนอกฤดูมันก็ไม่ค่อยได้ครับ
ฮะ ฮะ
เราก็ต้องคุม ทำเป็นโรงเรือนพี่สังเกตไหมเชียงใหม่ที่เขาปลูก
เหมือนเป็นสแลนน่ะเหรอครับ
ครับใช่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 แล้วก็เป็นแบบ พลาสติกคลุมไม่ให้มันโดนฝนโดนหมอกโดนอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ อย่างลูกหลาย ๆ บ้านเขาก็ไม่ได้แบบทุกคนที่กลับมาต่อยอดธุรกิจที่บ้าน อะไรเป็นแรงผลักดันหรือเป็นแรงบันดาลใจให้แบงค์รู้สึกอยากทำต่อ
คือที่จริงแล้วผมก็อยากทำเหมือนเพื่อนนะอยากไปหาประสบการณ์อยากไป
ทำนู่นนี่นั่นอย่างอื่นฮะ
นู่นนี่นั่น ครับแต่ว่ามันเป็นเหตุการณ์หนึ่งคือช่วงนั้นนะ จบมาใหม่ๆคือ รัชกาลที่9แกสวรรคตนะครับคือท่านคือมัน
ครับ ครับ
ช่วงนั้นพอดีแล้วเราจบมาเสร็จปุ๊บก็จะมี เกี่ยวกับการปลูกดาวเรืองกระถาง
ฮะ
ดาวเรืองกระถางแล้วก็ แบบ มี
ไปในราชพิธีใช่ไหมครับครับ
ใช่ครับคือก็มีคนติดต่อมาเขาก็รู้ว่าเรามีความรู้เกี่ยวกับดอกไม้เขาก็จ้างผมปลูก
ฮะ ครับ
1,000 ต้นต้นละ10 บาท อย่างเงี้ยน่ะ
ฮะ โอ
ต้นละ3,000
้
ต้นต้นละ10 บาทอะไรออเดอร์มาเขาผมก็เออ
ครับ
เด็กจบใหม่ยังไม่เคยแบบทำงานได้ตังค์เลย
นั่นเป็นครั้งแรก
ก็ ครั้งแรกก็
โอ้ขนลุกเลยเออ
เขาก็จ้าง3,000 3,000ก็ต้นละ10ก็30,000เออเงิน 30,000เว้ย
ฮะ ฮะ ฮะ
เงิน30,000เออ มันน่าดีใจนะก็เลยแบบ
อืม
รับไปรับมาใช่ครับรับไปรับมาออเดอร์ตอนนี้อยู่
ประทับใจ
ตอนนั้นแสนต้น
ฮะ
แสนต้นเลย
แสนต้นโอ้ แสนต้นนี่คือต้องเรียกมาทั้งหมู่บ้านเลยป่ะฮะเนี่ยมาช่วยกัน
ครับก็จ้างคนเยอะครับ
อืม ฮะ
เพราะว่า
ไปงานราชพิธีเหมือนกัน
ใช่ครับคือแสนต้นไม่ใช่ครั้งเดียวนะก็กระจายหลายเจ้ากระจายหลายเจ้าก็เริ่มได้ตังค์ตั้งแต่ตอนนั้นใช่ครับ
อืม ฮะ ฮะ ก็เป็นรายได้ของชุมชนไปด้วย
ใช่ครับ
อืม
ก็เลยแบบ เออมันหาตังค์ได้เว้ย มัน มันไปต่อได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเรามาต่อยอดถ้าเรามีการตลาดที่ดีถ้าเรามีไอเขาเรียกว่าอะไรโฆษณาหรือว่าประชาสัมพันธ์ที่ดีมันก็น่าจะไปต่อได้
ฮะฮะ นั่นน่ะดิ พอดีขออนุญาตถามแล้วแบงค์ได้ไปเรียนพวกนี้มาปะครับช่วงมหาวิทยาลัย
ไม่ อ๋อเรียนก็เรียนแบบก็เรียน
เรียนคณะอะไรครับ
คณะเกษตรอยู่แล้ว
เกษตรอยู่แล้วคือเรื่องแต่เรื่อง
แต่ว่า
marketing เรื่องโฆษณาเรื่องการทำการจัดการคาเฟ่อะไรพวกนี้คือเรียนรู้มาจากไหน
เราก็ไปศึกษาก็ชอบไปนั่งคาเฟ่กินกาแฟอยู่แล้วก็คือแล้วก็ไปดูตามที่ต่างๆว่าเออจุดเด่นเขาคืออะไร
ฮะ
จุดด้อยเขาคืออะไรกาแฟเขาไปไม่ได้เพราะอะไร
ฮะ
ส่วนใหญ่ผมก็ดูว่ามีแต่คนเตือนนะร้านกาแฟอย่าเปิดเลยไม่รอดเจ๊ง
เจ๊ง เจ๊งแน่มันเยอะ
เจ๊งแน่ๆมันเยอะเออถ้าเขาจะกินกาแฟเราเขาไม่ได้มาถึงนี่หรอกเออ
ฮะ ฮะ
อันนี้เราก็วิววิวนะ
ฟังไว้ฟังไว้
ฟังไว้วิววิวเหมือนกันวิววิววิวมากเออมันถูกที่เขาพูดมาทั้งหมดแต่ว่าเราฉีกไง
ฮะ
ฉีกแนวคือเรามีคาเฟ่เป็นดอกไม้ให้คนชม
ฮะ
เขามาเราเพื่อดูดอกไม้
ครับ
ส่วนกาแฟเราไม่ได้เน้นแบบ
ของแถมเป็นของแถม
ใช่ ไม่ได้เน้นขายคือเป็นที่เขาเรียกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วกัน
ฮะ ฮะ
คือแบบเออมาเที่ยวชมดอกไม้ก็มีกาแฟให้บริการไม่ใช่ว่าเราเปิดกาแฟแล้วก็มีบริการถ่ายรูป
ฮะ ฮะ
ฟรีไม่ใช่คือมันแยกกันนะครับ
ฮะ ครับ
คือรายได้ดอกไม้คืออีกส่วนหนึ่งเพราะว่าเราไม่ได้ตัดรายได้คือการเข้าชม
ฮะ ฮะ ครับ
กาแฟคือสิ่งอำนวยความสะดวกของลูกค้า
ซึ่งเมื่อกี้เราก็คือคนขายตั๋วอยู่ข้างหน้าด้วย
ใช่ครับ
ทำเองด้วย
ครับ
แล้วทำไมต้องลงไปทำเองอะ
เพราะว่าการอธิบาย
ฮะ
การอธิบายช่วงแรกๆช่วงคือถ้าเราจ้างคนความรู้ที่เขาจะแนะนำลูกค้านะมันไม่ครบถ้วน
ฮะ ครับ
สมมุติว่าเอ้าทำไมคุณต้องเก็บผมก็ซื้อกาแฟคุณแล้วไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ฮะก็คือต้องใช้เวลาในการ train คนเนาะ
ใช่
เพื่อให้เขาสื่อสารได้อย่างถูกต้อง
คือครับใช่ใช่ครับคือ
ครับผม
ถ้าลูกค้ามองว่าเอ้าผมซื้อกาแฟคุณแล้วผมทำไมไม่ได้ลงมาถ่ายรูป
ฮะ
คือบางทีมันได้นะครับเพราะว่าช่วงนี้คือคนเยอะก็จริงแต่ว่าช่วงที่ไม่มีคนล่ะพี่
ฮะ ฮะ
คุณมาซื้อกาแฟผมดอกไม้ที่ผมเป็นทุ่งอย่างเงี้ย
ก็ต้อง ใส่ปุ๋ยก็ต้องให้น้ำต้องเลี้ยงแล้วเราไม่ตัดเลยใช่ไหมฮะครับ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับมันก็
แสดงว่าช่วงแรกๆไม่ได้เก็บ
ไม่ได้เก็บ
ไม่ได้เก็บ
คือช่วงแรกดอกไม้เราไม่บานไม่เยอะ
ฮะ
คือ
ครับ
อยากให้แบบให้คนเข้ามาคือเอาง่ายๆคือการตลาดเนาะ
ครับ
คืออยากเข้ามาแล้วเช็คอินเช็คอะไรกันอย่างไรอย่างเงี้ย
ใช่ ทุกอย่างที่เราเห็นตรงนี้ก็คือเป็นไอเดียของเราล้วนๆเลยใช่ไหมฮะ
ก็ไม่ใช่ว่าไอเดียของเราล้วนคือ
ลักจำเวลาเราไปคาเฟ่ใช่ไหมฮะ
ใช่คือจะบอกว่า
แล้วก็สะสมมา <laughs> เจ๊งูเหรอครับงูเหรอฮะ
อะไรครับอะไร
อะไรอ่ะอ๋อหนอน So they scream because of the worm.
อะไรอะไร
They So there's a worm. So you can see how organic like it is farm. <laughs> I thought they were like foul snake. <laughs> เราใช้เวลาทำนานไหมครับ
ปีหนึ่งครับ
ตั้งแต่ ปีหนึ่ง
สร้างปีหนึ่งเต็มๆ เพราะว่าเราไม่ได้จ้าง organize ไม่ได้จ้างช่างไม่ได้จ้างอะไร คือเราทำเอง
เดี๋ยวนะกำลังจะบอกว่าร้านกาแฟที่อยู่ตรงนู้นนะ
ใช่ครับ
ทำเอง
ใช่ครับ
ที่บ้านช่วยกันทำ
ใช่ครับใช่ครับ คือพ่อของแฟนผมแกเป็นช่างรับเหมาก่อสร้างเก่าอยู่แล้ว
ฮะ
แล้วก็บวกกับคนงานสวนเรามีช่วงโควิดมันบ้าง
ฮะ
ก็ไม่มีรู้จะทำอะไรก็ทำไปเรื่อย ก็ขัดพื้นเองนู่นนี่เอง
จริงๆก็คือเริ่มโปรเจกต์มาตั้งแต่ก่อนที่จะมีโควิดแล้วใช่ปะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ฮะแล้วพอมามีโควิดก็เลยแบบอ่ะใช้เวลาตรงนี้ทำตรงนี้ให้เต็มที่เลย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วคุณพ่อของแฟนก็ช่วยดีไซน์ว่าจะเป็นร้านประมาณไหนยังไง
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าแกก็จะมีความรู้ว่าตรงนี้มันตั้งได้นะ ตรงนี้มันต้องเพิ่มนะ ตรงนี้มันจะล้มนะ ตรงนี้มันจะ
ฮะ
เขาเรียกว่าอะไรวะแบบความรู้เกี่ยวกับ การ เขาเรียกว่าวิศวะอะไรประมาณนี้นะคือ
ครับ อ่า
ก็คำนวณนู่นนี่นั่น อันนี้เราไม่รู้หรอกว่าพวกงานที่เป็นฝีมือจริง
ครับผม
ๆ พวกกระจกพวกอะไรพวกไฟก็จ้างอยู่
ฮะ
ก็จ้างพวกทีมงานเขาทำอยู่ครับ
อืม โอเคเราจะไปกันโซนสุดท้ายโซนคาเฟ่
โอเค
นี่หน่อยนะครับผม
ไปดูคาเฟ่ข้างใน
คนเยอะมากเลยอ่ะ
เยอะมากครับ
มีคนคอย track ไหมว่าวันหนึ่งเรารับลูกค้าประมาณ กี่คนนะวันนี้
ก็ ผมที่จริงผมจะที่จริงความคิด
ดูจากบัตรได้ใช่ไหม
ตั้งไว้นะผมแค่จะรับ
ฮะ
ไม่เกิน200คนเพราะว่าผมก็อยากให้เขาแบบถ่ายรูปอะไรไม่ติดคนไม่ติดอะไรแต่ว่า
ฮะ
คือคนมาแล้วอ่ะพี่
เราจะไปไล่เขายังไงเนาะบางคนเขามาจากต่างจังหวัดเลยใช่ไหมฮะได้ยินเห็นป้ายทะเบียนเนี่ยขอนแก่นอย่างเงี้ย
บางคนเออ ใช่ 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 บางคนมาจากต่างจังหวัดผมก็
บางคนมาจากใต้
ใช่ เขาก็บอกว่าได้มาแล้วเข้าไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ฮะ
แล้วอีกอย่างพื้นที่เรากว้างมันไม่ใช่ว่า
ฮะ
สี่เหลี่ยมเล็กๆคือถ้าสี่เหลี่ยมเล็กๆมันมีพื้นที่จำกัดแล้วก็จำกัดคนอยู่แต่ว่าอันนี้คือสมมติว่าทุ่งคอสมอสเต็ม
ฮะ ฮะ
คุณก็ไปทุ่งคัตเตอร์ทุ่ง ไอ้ มาร์กาเร็ต
ฮะ
มาร์กาเร็ตข้างบนเต็มข้างล่างก็มีอะไรอย่างงี้ด้านเรื่องเต็มเอทานตะวันก็มีอะไรเงี้ย
เปิดตั้งแต่กี่โมงเอางี้ดีกว่า
เปิดตั้งแต่8 โมงเช้าจนถึงมืดเลยสวนนะ
ถ้าเกิดเขามาก่อนหน้านั้นน่ะ
ได้แต่ว่า
ก็เขามา <laughs> คือมามืดๆอยู่ในนี้
ได้ครับแต่ว่าก็จะมีพนักงานคอยดูแล
พระอาทิตย์ขึ้นทางนู้นใช่ไหม
ครับ
ฝั่งนู้นใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ถ้าพระอาทิตย์ขึ้นก็น่าจะสวยไปอีกแบบหนึ่ง
สวยครับสวยก็มีคนมาเช้าทุกวันนะผมตื่นไม่ทันเลย
ตื่นไม่ทันลูกค้า
ใช่ครับเพราะว่า แล้วเขาก็บางทีเขาอยากมาเก็บ
ตั้งแต่ 8 โมงจนกระทั่งปิดกี่โมงครับ
ปิดประมาณทุ่มหนึ่งแต่เอาจริงๆแล้วเวลาร้านก็ปิดประมาณ6 โมงเย็น
ฮะ
แต่ว่าปิดรับออเดอร์5 โมงครึ่ง
ครับ
คือแล้วกว่าจะเคลียร์ลูกค้าเสร็จลูกค้าก็ขายกลับก็ประมาณ
ตั้งแต่8 โมงถึง ทุ่มหนึ่ง เคยนับสักวันไหมว่าพีคสุดเราเคยรับลูกค้ากี่ร้อยกี่พัน
โอ้ไม่เคยเลยครับพี่เพราะว่าบางคนเราก็ไม่ได้เก็บบัตรเพราะว่าเด็กคนแก่อะไรเงี้ย
ไม่เคย อ่า พี่ว่าเกินพันแน่นอน
บาง
แค่แบบเห็นแค่ช่วงระยะเวลานี้นะ
ใช่ครับใช่ครับก็พอได้แต่ว่ามันเพิ่งมาพีคช่วงอาทิตย์วันอาทิตย์2
เพราะเข้ามา
4-5 วันคือหลังนี่
อืม
คือแบบเพิ่งแบบ คนหนึ่งลงเพื่อนคนเห็นเยอะอะไรอย่างเงี้ยพี่
ครับ
หรือว่าพี่เพื่อนมีพี่เพื่อนพี่มีประมาณใน Facebook
พูดต่อ ฮะ
3-4 พันใช่ไหมพี่ลงไปพี่ก็
ฮะ
อย่างน้อยก็10 คนมาก็ได้อะไรเงี้ยของคนใน
ฮะ
Facebook นั้นอ่ะมันก็เลยเป็นการประชาสัมพันธ์ที่ดี
อืม ฮะ
ใช่เลย
So we are now inside the cafe, which is the original idea where he was to open just only this cafe and plan to serve only 50 drinks a day. But now it's turned out to be like, as I said, over 1,000 customers visited here all day. ขนมพวกนี้ครับมาจากไหนครับแบงค์
รับครับรับเอาจากร้านเค้กเพราะว่าเราทำเราไม่มีเวลาแน่นอน
ก็แถวๆนี้ ก็คือเป็นของชาวบ้านแถวๆนี้แหละ
ครับ พนักงานก็เด็ก ในหมู่บ้านนี้นะครับ
รู้จักกันหมดเลย
ใช่ครับคือ ก็เขาพาร์ทไทม์เขา
นี่ก็คือคุณพ่อช่วยดูแลเรื่องดีไซน์
ใช่ครับใช่ครับก็
เคาน์เตอร์
ใช่ครับก็ช่วยกันทุกอย่าง
แล้วเรื่องกาแฟ
แล้วก็ไปชิมแต่ละที่แล้วชอบ
ชอบที่ไหนก็ให้
ที่นะครับก็ไม่ได้ไม่
ชี้เข้ามา
กาแฟเรื่องกาแฟผมไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าผมอยากให้เป็นกลางๆคนที่กินไม่ได้ก็อยากให้กินได้คนที่คอกาแฟเลย
ฮะ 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 อืม
ก็พอกินได้ก็กินได้อะไรแบบนี้ไม่ไปฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
ฮะ
แต่ว่าพวกคอกาแฟคือแบบเขาก็จะชอบรสแบบ ผมไม่รู้นะคือแบบอาจจะเข้มก็ได้
แล้วแต่สายสาย
ใช่ครับ
drip สายอเมริกาโน่
อ่า
สายลาเต้มอคค่านะฮะ
อะไรผมอันนี้ผมไม่รู้คือผมอยากได้กลางๆ
ฮะ
ผมก็ไปลองหลายที่ ก็ได้ที่นี่มาก็คือแล้วก็
มาเป็นซื้อ
ซื้อเมล็ดเข้ามาก็มาปรุงแต่งสูตรของเราเองขึ้นมาเองก็เติมเติมนู่นเติมนี่เข้าให้มันเป็นแนวในทางร้านเรา
ครับ อืม เยี่ยมเลย แล้วมี signature drink ไหมฮะ ที่แบบว่าถ้าเพื่อนพี่มาแล้วแบบ ต้องลองดื่ม
เอาง่ายๆ signature ของที่ร้านน่ะเราแทบจะไม่มีเพราะว่า
อืม
เราจะบอกว่าเอาจริงๆนะที่ชาเขียวที่ร้านผมขายดีมากเราจะบอกว่าชาเขียวเป็นใน
ฮะ
สุดยอดของที่นี่มันก็ไม่ได้เพราะว่ามันต้องมีอยู่แล้วใช่ไหม
ฮะ แล้วแต่คนชอบเนาะ
ใช่คือผมบอก
มันคือศิลปะอย่างหนึ่งใช่
ใช่ผมบอกไม่ได้คือเพราะว่าเราจะบอกว่าเป็นไอ้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องคุณต้องมากินที่นี่บางคนเขาก็ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยคืออิงในตัว
ฮะ ยอดขาย
การขายดีกว่า
ชาเขียวขายดีสุด
สุดๆชาเขียวคือนี้เลย
อืม ได้ครับ เดี๋ยวขอพาไปข้างนอกหน่อยนะครับ
ใช่ครับ
เออ
เดินนำก่อน
เออ
ที่ผมแกลูกน้อง
โอเคโอเค ใช่ครับ
ได้ยังเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็น terrace
ครับ
ที่สั่งกาแฟมาเราก็มานั่งดื่มกาแฟทานขนม
ใช่ครับ
ชมวิว
ใช่ครับ ตัวนี้คือจะให้บานช่วงปีใหม่
อ่า
ช่วงปีใหม่ แล้วก็จะคนจะนั่งแล้วถ่ายรูปบนสะพาน คือจะไฮไลท์จริงๆผมนะจะให้มันพีคช่วงปีใหม่
อืม
แต่ตอนนี้คือมันเกินคาดก่อน
ครับ ดีใจไหม
ก็ดีใจครับ แต่ว่าก็
อือฮึ น้ำตาไหลเลยไหมช่วงแรก
ไม่ครับ คือมันเหนื่อย
น้ำตาไหลเหนื่อยใช่ไหม
คือมันข้อเสียก็ตามมา
<laughs> ฮะเพราะว่ารับมือไม่ทันใช่ไหม
เรารับ ไม่รับมือไม่ทัน การบริการเราไม่มีประสบการณ์
จากวันแรกที่เปิดมีทีมกี่คน
ตอนแรกก็แฟนเป็นคนชง เป็นคนขายบาริสต้าเอง รับออเดอร์คนเดียว ชงเองอะไรเงี้ย คิดไว้ ผมก็จะมาดูแลข้างนอกนู่นนี่นั่น คิดไว้อย่างนี้
ฮะ
แล้วก็มีพนักงานทำกับข้าว1คน
ฮะ
ตอนนี้โอ้โห ทุกอย่างเกือบ30คน
ฮะ
แต่ครัวก็5บาริสต้ากับในตัวร้านก็5-6คน
ครับ ฮะ
เด็กเสิร์ฟอีก1 2 3คนแล้วตอนนี้
ฮะ
วันนี้ก็หยุดไปอีกหนึ่ง
อ
ก็พนักงานืโบกรถ5คน
ม ครับ
แล้วพนักงานเก็บบัตรอีกคน2คน
ฮะ
แล้ววันเสาร์อาทิตย์ก็บวกไปอีก ก็เพิ่มเรียกอันนี้มาอีก ไม่เกี่ยวกับพนักงานสวนนะ
ฮะ
คนงานที่สวนก็อีกส่วนหนึ่งนะเพราะว่า
อืม
จะดึงคนงานที่สวนมาสวนเราก็หมุนเราก็เดินไม่ได้
ฮะ
เพราะว่าสวนมันต้องดูแลทุกวัน มันต้องรดน้ำ
เรียกได้ว่าเด็กในหมู่บ้านนี่มีใครว่างนี่คือดึงมาช่วยหมดเลยตอนนี้
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผมโอ้เจ๋งมาก
บางคนก็เหนื่อย บางคนก็มาครั้งวันเดียวก็กลับอะไรเงี้ย
ฮะ ฮะเดี๋ยวเราขออนุญาตเดินไป part นี้แล้วเดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูปกับแบงค์ฉากปิดตรงทางเดิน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 นำมาเลยครับ Alright, so we are walking to the middle of the flower field. So all these plants here is all flowers, which he planned to get all of them like blossom by the end of this year. So I have no idea how beautiful it's going to be during this coming new year. I wish I could be here and I will try my best to work on my schedule to be here. And yes, all this construction is made by his girlfriend's dad. So it's all like pretty much a family business. Okay, we are at the end here. เป็นไงฮะ เราได้ยืนมองอาณาจักรของเราแล้วแบบเคยคิดบ้างไหมว่าวันหนึ่งจะมีมายืนอยู่ตรงนี้
ไม่คิดครับ
ไม่คิด
ไม่ได้คิดไว้เลย
แสดงว่าตอนในหลวง ร9เสียนั่นคือจุดเปลี่ยนของเราเลยแล้วก็
ใช่ครับคือเหมือนรอ
เป็น จุดกำเนิดด้วย
ใช่ครับ เหมือนรอ รับใบปริญญา
ฮะ
แล้วก็มาอยู่บ้าน
ฮะ
คือไม่อยากแบบก็รอทำงานด้วยครับ เพราะว่า
ฮะ
ถ้าไปทำงานแล้วก็ช่วงรับปริญญาก็ไม่อยากลากลับมาอะไรเงี้ย คืออยากให้แบบครั้งเดียวเลยอะ
ฮะ ฮะ
ก็มีที่ทำงานแล้วตอนนั้นน่ะ ก็ติดต่อไว้แล้วก็ทาบทามแบบเพื่อนฝูงไว้แล้ว
อืม ครับ ฮะ
ก็เลยว่าเออกลับมาอยู่บ้านสักเดือน2เดือน
ฮะ
ก็เลยได้งานเลยก็ยาวเลยทีนี้
สุดยอดเลยครับแบงค์โอ้โฮ โอเค it's coming to the end แบงค์ครับแล้วถ้าสมมุติว่านักท่องเที่ยวที่ไม่เคยมาอุดรและอยากจะมาเที่ยวที่นี่ กับครั้งแรกของเขาเนี่ยต้องติดต่อมาจองก่อนหรือว่าสอบถามว่าดอกไม้บานช่วงไหนอะไรยังไงติดต่อได้ทางไหนสะดวกสุดครับ
ทางแฟนเพจ Facebook ครับ
แฟนเพจ Facebook ชื่อว่าอะไรครับ
สวนแบงค์เบญจมาศนะครับ
สวนแบงค์เบญจมาศเลย
Flower Cafe
ฮะตามป้ายเลยเนาะ
ตามป้ายเลยครับ คือ search ก็เจอครับ
ฮะ
หรือว่า search Google ก็ได้ครับ
อืม จะมีแอดมินคอยตอบอยู่นะครับผม
ใช่ครับแอดมิน
ครับผมก็ย้ำอีกทีก็ประมาณช่วงหลังปีใหม่ดอกไม้จะบานเยอะกว่านี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับผมแล้วก็น่าจะสวย ครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณแบงค์มากนะครับ thank you มากครับ